พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
คราวที่แล้วเรามานะ มีอูฐ ตัวน้อยแค่ตัวเดียวชื่อเบจินะ
อันนี้เยอะมากเลย
ตอนนี้มีตัวน้อย4ตัวแล้ว
มีแกะด้วย งั้นเราไป กันแกะใช่ไหมน้องพีช
ทองกันนะ
เด็กๆจะให้นมอูฐนะ ให้ตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขยับไปอีกลูกหนีมาป้อนตัว2 เดือนดีกว่า มาป้อนแฝดอ่ะโอเคอ่ะ one two three two hand ลูก้
เอ ย
ยกสูงๆนะคะยกสูงๆลูก
ตัวนี้เมจินะ เราเคยมาให้แล้ว ตอนเด็กตอนนี้ก็6 เดือนแล้ว ถุงเงินถุงทอง
ป้อนเลยลูก ใช่ค่ะถุงเงินถุงทองแล้วก็ถุงหน้า
ถุงนาค
ถุงหน้าจะ2 เดือนแล้วค่ะพี่เดือนกว่า
อ๋อครับ ขอให้ถุงนาคหน่อยลูก
ได้เลยค่ะถุงหน้ามันคอสั้นพี่มันจะโดนพี่แย่ง
<laughs> โอ้ยพี่เบียดพี่เบียดน้อง
นั่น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 น้องผู้ชายต้องไปป้อนพี่ อ่ะโอเค
เขาได้กินแล้ว
ยกนมสูงสูงลูก อ่ะเก่งมากนี่เทขวดแบบนี้เทขวดแบบนี้เก่ง
อ้าวอดกินเนี่ยสองคนนี้อดกินครับ เป็นไงบ้างน้องพีทความรู้สึก
ป๊าป๊าจับน้องได้เลยนะ
<laughs>
ได้เลยน้องยัง
โอ้ยเสียงดัง
ร้องตัวเองไม่ได้กิน
<laughs> สงสารสงสารได้กินแล้วเมื่อกี้อ่ะพลอยพลอย
ที่มัน อืดอะ
พี่เขาได้กินนิดนึง พี่เมจิไม่ได้กินคนเดียวนะครับ
วันนี้พี่เมจิลูกค้าป้อนเยอะมาก
อ๋อได้กินเยอะแล้ว
ใช่
พีทให้น้องให้น้อง หนูเอียง พีทเอียงเนี่ยยังไม่หมด เอียงลูกเอียง <laughs> มาแล้วเอาขวดให้พี่เขาเอาขวดให้พี่เขา
ขอบคุณค่ะลูกสาวน้องอย่าลืมไป wash your hand นะคะ
ทำความสะอาด
ขอบคุณค่ะน้องอย่าลืมไป
น้องพียังเหลืออยู่นิด
ยังเหลืออีกนิดนึงลูก
อ้าว
ป้อนเลยเทขวดนมสูงสูงลูก เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งจังเลยครับจับได้เลยลูกจับหัวได้เลย
โอ้ bye bye นะครับ bye bye อ้าวมีร้องมีร้องหิว เขาหิวอ่ะ
จับได้เลยลูกเมจิก็ฟันยังไม่ขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
<laughs> มีข่าวนะมีข่าวอูฐกัดหูนะ
ใช่พี่แต่ว่านะมันเป็นอูฐที่มันเป็นจ่าฝูงที่มันอยู่ในคอกแต่อย่างเงี้ยเราเลี้ยง
อ๋อ
open ตั้งแต่แรกเกิดให้เอามาอยู่กับคน
เขา เขาสนิทกับคนใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่าตัวใหญ่อะเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนาะ
ครับ
อันนี้จะหันหลังให้ไม่ได้เลย
อืม
น้องตัวใหญ่เราถึงใช้ไม้ป้อนค่ะ
ครับอันตราย
อันตรายตัวใหญ่อันตรายถ้าเป็นตัวเล็กนี่คือมันเปิดตั้งแต่แรก
ใกล้มากใกล้มาก ขนเขาเยอะอยู่มาก <laughs> บาย ไปพวกเราบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
บายบาย จับได้พี่ ถ้ามันเป็น
อ้าว
ที่มันอยู่ในกลุ่มในฝูงอะพี่อย่างอูฐเราเข้าใกล้ไม่ได้นะน้องสะบัดเลย
ครับ อ๋อ
ใช่สังเกตสัตว์เนาะที่ถ้ามันอยู่แบบกลุ่มกับฝูงอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าใกล้ไม่ได้เลย
อืม เขากลัวไปยึดฝูงเขา
ใช่ค่ะพี่แต่อย่างเงี้ยเดินดมแล้วก็ไป น้องน่ารักไหมลูก
<laughs> ไปไปไป เด็กไม่ยอมไปแล้วเนี่ย
ถ่ายได้เลยค่ะมามีถ่ายได้เลย
อ่ะ โอ้ยเยอะแยะหิวโหยมาก
ตกเย็นไปมันก็จะมีแบบกล้วยขูดป้อนอีกทีนึง
อ๋อครับเพราะว่าเขาได้กินแต่นมเนาะไม่พอ
ใช่ค่ะไม่พอไม่พอตกเย็นมันจะมีหัวอาหารมีกล้วยขูดมีแครอทบดอีก
ครับ อืม
อย่างเมจินี่ก็ยังพอได้เคี้ยวได้แล้วอาจจะเป็นกล้วยหั่นเฉยๆที่ต้องขูด
อ๋อ
ใช่ค่ะแครอทก็แค่สับ
แต่กินเหมือนเด็กเลยนะกล้วยขูด
ใช่พี่อย่างสามตัวนี้ยังต้องกินกล้วยขูดแครอทขูดหรือว่ากีวีที่เป็นผลไม้แบบบดบดบดใช่ค่ะเพราะว่าน้องยังไม่มีฟันเนาะ
บด อ๋อครับ เออเห็นเด็กเห็นเด็ก
แต่อย่างพี่เมจิเนี่ยเขาเริ่มมีสองสามสี่แล้วก็จะเป็นกล้วยหั่นพอไม่ต้องขูดหรือว่าอะไรไม่ใช่แครอทก็เป็นสับๆเอาสับหยาบๆเอาใช่
อืมเริ่มใช้เคี้ยวได้แล้ว ครับ
เมจิ ชอบไหมลูก
โอ้ยชอบมากชอบมาก
ชอบมาก
<laughs>
ชอบ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่แวะอูฐเหรอป๊าป๊า <laughs>